สร้างธุรกิจดิจิทัลอย่างไรที่สามารถทำเงินให้คุณได้แม้แต่ในยามที่คุณหลับ นี่คือความลับของมหาเศรษฐีทุกคน คือโมเดลธุรกิจมันเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราอยากมั่งคั่งร่ำรวยเราจะต้องให้ความสนใจกับตรงนี้ก็คือธุรกิจแบบไหนที่มันสามารถสร้าง passive income ให้เราได้ก็คือสร้างรายได้ให้เราในยามที่เราไม่ต้องทำในยามที่เราหลับในยามที่เราตื่นหรือในยามที่เราท่องเที่ยว มันก็สามารถผลิตเงินให้กับเราได้ วันนี้เรามาดูกัน สิ่งที่หนึ่งที่คุณจะต้องใส่ใจนั่นก็คือการเลือกโมเดลธุรกิจ โมเดลธุรกิจอะไรที่ว่าเราทำแล้วมันสามารถผลิตรายได้ให้เราได้แม้แต่ยามที่เราหยุดทำยกตัวอย่างถ้าเราเลือกแบบธุรกิจที่ใช้แรงงานของเราอ่ะอย่างใช้แรงงานของเราแลกเงิน คือเราหยุดทำเขาก็ไม่จ่ายรายได้ให้กับเรา นั่นไม่ใช่โมเดลธุรกิจที่จะสามารถผลิตเงินให้กับคุณในยามที่คุณนอนหลับ ก็คือคุณนอนหลับคุณก็ไม่ได้เงิน คุณ เลิกงานแล้วเขาก็ไม่จ่ายรายได้ให้กับคุณ คุณหมดเวลาทำงานคุณก็ไม่ได้รายได้นั่นเอง โมเดลธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญ คุณจะต้องดูว่าโมเดลแบบไหนที่มันจะผลิตเงินให้คุณได้แบบไม่หยุด โมเดลที่คุณจะต้องมองก็คือ 1. ธุรกิจ Affiliate ก็คือการขายของให้กับคนอื่น การขายของให้กับคนอื่นก็คือนำสินค้าของคนอื่นมาขาย ทุกวันนี้เราจะมีแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok ที่เราสามารถนำสินค้าของใครก็ได้มาแปะลิงก์หรือมาทำคลิปวิดีโอโปรโมทสินค้าเหล่านั้น ถ้าเราทำคลิปโปรโมทสินค้าของเราลงบนแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่บนแพลตฟอร์มไหนที่เราเลือกที่เราสนใจไอ้คลิปเหล่านี้มันคือคลิปที่จะผลิตเงินให้คุณในยามที่คุณหลับ เพราะว่าคุณไม่ทำแล้วอ่ะในยามที่คุณหลับเจ้าคลิปพวกนี้มันก็ไม่ได้หลับตามคุณ หรือมันก็ไม่ได้หมดเวลาตามคุณ คลิปพวกนี้ก็ยังโปรโมทไปให้คนที่เขาสนใจที่เขาคลิกเข้ามาดูเขามาเจอคลิปของคุณเขาก็กดซื้อ คุณทำแค่ครั้งเดียว นี่คือโมเดลธุรกิจคือทำอะไรก็ได้ที่คุณทำครั้งเดียว แล้วมันสามารถ run ได้ตลอดนะโมเดลที่ 2 คือโมเดลธุรกิจดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์สิ่งพวกนี้ก็คือทำครั้งเดียว แล้วมันก็จะขายตัวมันเองไปได้ตลอดชีวิตเลยตลอดชีพเลย ไม่ว่าคุณจะทำหรือคุณไม่ทำคุณจะนอนหรือคุณจะไปท่องเที่ยวเอาธุรกิจดิจิทัลพวกนี้มันก็จะโปรโมตตัวมันเองขายของมันเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปผลิตเพิ่ม ไม่ต้องไปผลิตซ้ำอีก คุณผลิตแค่ครั้งเดียว เมื่อมีคนซื้อคุณก็สามารถส่งเป็นไฟล์ดิจิทัลไปให้ลูกค้าได้ทันที ดังนั้นก่อนที่คุณจะทำธุรกิจคุณจะต้องเข้าใจตรงนี้ว่าธุรกิจแบบไหนที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้ ธุรกิจแบบไหนที่จะสร้างรายได้แบบ passive income และนี่ก็คือโมเดลธุรกิจที่จะสร้างรายได้ให้คุณแม้แต่ในยามที่คุณหลับ และถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ แม้แต่ในยามที่เราหลับก็อย่าลืมกดติดตามหรือกดแชร์คลิปนี้ไป ใครมีคำถามใดๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย